สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎแล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ นับตามโหราศาสตร์ของไทยดูได้ทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะคะ ใครเกิดวันที่เท่าไหร่ ลงไว้ให้ที่รายละเอียดคลิปด้านล่างแล้ว แล้วก็ส่วนลัคนาเนี่ยแต่ละคนจะต้องทราบเวลาตกฟากก็คือเวลาเกิดนั่นเองสามารถดูได้ทาง Google เลยนะคะว่าใครลัคนาอะไรทีนี้ไพ่ประจำตัวไพ่พระพิฆเนศกับไพ่คำแนะนำไพ่พระพิฆเนศของคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ ทีนี้ในฝั่งของ ตัวคุณเองเนี่ยในตอนนี้ The Empress คนที่แบบว่ารักตัวเองมากๆประมาณว่า คุณโฟกัสในการดูแลสภาพจิตใจทัศนคติ ความมั่นคงในชีวิตคุณเป็นคนที่ชอบใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณไปเจอ คุณลุงคนหนึ่งที่เดินอยู่ท่ามกลางความมืดมิด ท่ามกลางความมืดคุณไปเป็นแสงสว่างให้กับคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงคนหนึ่งก็คือคนของคุณคนของคนธาตุน้ำเนี่ยแหละ คนของคุณเนี่ย ก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอคุณเนี่ย เขาไม่ได้สนใจในเรื่องของ การมีความรักเลยนะ เขาคิดว่าในตัวของเขาเนี่ย ยังมีความฝันยังมีเป้าหมายที่เขาอยากที่จะทำให้มัน สำเร็จลุล่วง แล้วเขาได้เจอคนคนหนึ่งก็คือคุณธาตุน้ำคนที่คอยดูแลคอยเอาใจใส่ คอยแนะนำชี้แนะแนวทางให้เขาตื่นรู้ในการที่เขาจะ ทำตามความฝันเป้าหมายในชีวิตของเขา คนที่เข้าไปเติมเต็ม ในเป้าหมายในชีวิตของตัวเขาคุณมีความจริงจังต่อชีวิตมากๆเลยนะ The Empress ไพ่เมื่อกี้ คุณรู้วิธีการ ในการที่จะช่วยเขา ให้เขาได้ไป ในเป้าหมายในจุดที่เขามุ่งหวังได้สำเร็จ นะคะ ในตัวคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ หลายสิ่งหลายอย่าง คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ ไม่ละเลยเลย ไม่ละเลยในตัวเขาเลย แม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว ซึ่งตรงนี้มันทำให้หัวใจของเขา กลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งได้เพราะตัวคุณ ในตัวของเขา เขาได้คิดว่าเขาเจอแล้วคนที่ใช่สำหรับเขา คนที่เขาอยากคบหาแบบระยะยาว ตัวเขาเองเขาคิดว่า ถึงเขาไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมาย แต่เขาก็อยากที่จะดูแล The Empress คนนี้ เขาอยากที่จะทำให้คุณมีความสุข แต่ข้อเสียของเขาคือเขาพูดความหวานความโรแมนติกอะไรแบบนี้ไม่เก่ง แต่เขาเน้นการกระทำนะ คนคนนี้ การกระทำที่เขาแสดงออกถึงความจริงใจที่เขามีต่อ The Empress ชาวธาตุน้ำนั่นก็คือคุณ แต่ตัวคุณเหมือนแบบว่าพยายามยั้งนะ คุณเองเด็กถือถ้วยคือคุณพยายามยั้งในการแสดงความรู้สึกกับคนคนนี้ เพราะว่าคุณรู้ตัวว่าถ้าคุณทุ่มหัวใจเนี่ย คุณทุ่มไม่อั้นเลย คุณพยายามหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ให้มันราบรื่น คุณเป็นคนที่หมั่นเติมความสุขให้กับตัวเองเก่งมาก คุณไม่หลุดโฟกัสตัวเองเลย The Empress คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ ถึงคุณจะเห็นคุณค่าในตัวเขาใส่ใจไม่ละเลยเลย แต่ว่าคุณก็แบบว่า อย่าทำอะไรที่ฉันจะต้องบั่นทอนจิตใจนะ ฉันตัดขาดชึบเลยนะ อารมณ์ประมาณนี้ คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการคบหากับคนคนนี้ คุณเองคุณก็ไม่อยากรีบร้อน เพราะคุณไม่อยากเจ็บ ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากเสียใจอีก เพราะตัวคุณเองเนี่ย หกดาบตัวคุณเองอาจที่จะเคยมีอดีตที่มัน เจ็บปวดมา แล้วคุณอยากเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ที่แบบ เฮ้ย มันจะต้องไม่ toxic อีกแบบที่ผ่านมานะคะ ในตัวของเขาเนี่ย The Magician คนคนนี้ โอเค เป็นคนที่ เขาก็ยังไม่ละเลยในเป้าหมายในชีวิตของเขา เป็นคนที่ทำงานหลายอย่างมากๆเลย ในบางครั้งคนคนนี้ อยากที่จะลองใจคุณด้วยเหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา นะคะ อยากที่จะลองใจไม่ใช่ว่าฮะเงียบหายไป 2-3 วันนะ แต่บางครั้ง เขาเหมือนแบบว่าพยายามดูว่าเฮ้ยคุณจะมีอารมณ์ toxic แบบ ผู้หญิงอื่นๆ หรือคนอื่นๆหรือเปล่า แบบเป็นคนขี้น้อยใจอะไรอย่างนี้ไหม แต่พอเขาได้ลองแล้ว คุณกลับเฉย คุณไม่ขี้น้อยใจ คุณไม่ขี้โวยวาย คุณเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมในทุกๆอย่างในสายตาเขาจนเขาคิดว่า โอ้จักรวาลเปิดทางมาให้เขาเนี่ยได้เจอกับคุณ เขาก่อนหน้าเป็นคนที่แบบว่าน่าจะผ่านเหตุการณ์อะไรมาบางอย่างจนทำให้เขาได้มารู้จักคุณล่ะ เขาเชื่อว่าทุกๆอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกๆอย่างเขาเชื่อว่ามันถูกลิขิตไว้ แล้วคนคนนี้ เหมือนพยายามหาทางเข้าหาคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่พบที่เจอกันแล้วอะ เขาเหมือนเป็นคนลึกลับนะคนของคุณเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนไม่ค่อยอธิบายอะไรสักเท่าไหร่เขาจะพูดต่อเมื่อเขาพูดมาแค่หัวข้อแล้วเขาจะพูดอีกทีเมื่อ ความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นแล้วเพื่อเขาอยากที่จะให้คุณได้เห็นในศักยภาพว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนรักที่ดีได้เหมือนกันนะ ปันมองว่า ในตัวของคุณเนี่ยในตัวของเขาเขาเป็นคนที่อ่านคาดเดายากอะไรยากจนบางครั้งคุณคิดว่าหรือคุณจะ move on ดี6ดาบมันก็ขึ้นก็แปลได้อีกว่าในอนาคตคุณเองมีโอกาสที่จะแบบ เหมือนนิ่ง ถ้าจะคลุมเครือแบบนี้ฉันไม่โอเคนะ แต่คุณก็ไม่คาดคั้นหรือไม่ได้ไปประชดประชันหรือไม่ได้ ไปทำแสดงพฤติกรรมอะไรที่มันผละออกไปแต่คุณก็แบบว่าอันนั้นฉันขอมีความสุขอยู่ ในสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าฉันแปดเหรียญคือการงานการเงินในสิ่งที่ฉันควบคุมได้มันทำให้เขาเนี่ย ตื่นรู้ The Sun ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป ปันมองว่าในเดือนกรกฎาคมเนี้ยคุณจะ ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณแค่ส่วนหนึ่งนะ เพราะจิตใต้สำนึกของเขายังมีความกลัวแปดดาบยังมีความกังวลการไม่กล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของเขา เพราะอะไร The Hermit คือเขาเป็นโสดมานาน เขาใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวมานาน จนแบบว่า เขาเหมือนคนที่แบบคนที่ใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวมานานอะจะนอนตอนไหนจะเล่นเกมจะกินข้าวหรือจะอะไรยังไงคือเขามีอิสระในตรงนั้น แล้วเขายังมีความกังวลว่าเฮ้ยแล้วเขา จะพร้อมหรือยัง แล้วถ้าเขาตกลงเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยแล้วถ้าเขาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย เขาคิดว่า คุณกับเขามันจะมีความสุขหรือเปล่าถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเขาทำไม่ได้แล้วถ้าทะเลาะกัน เขายังมีความกังวลอยู่ตรงนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งปันมองว่าฐานะคุณดีกว่าเขามากๆมันเลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ฐานะต่างกันน่ะ ปันมองว่าในคู่ของคุณน่ะไม่เกี่ยวเพราะคุณพยายามที่จะให้เขาได้รับรู้ถึงคุณค่าในการมีชีวิตอยู่ของเขาทำให้เขาตระหนักรู้ว่าเฮ้ยเขาก็มีดีเหมือนกัน คุณเหมือนคุณไป boost ego เขาการ boost ego คือดีนะการให้ความสำคัญการให้รู้ว่าคือแต่ก่อนเขาคิดว่าอาจจะคิดว่าเขาทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จแต่คุณไปทำให้เขารู้ว่าอ่ะเขาทำสิ่งต่างๆทำสิ่งดีๆได้เหมือนกันนะแล้วคือ The Magician มันขึ้นไง มาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยบทสรุปจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวปันใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่ง ในเดือนกรกฎาคมชาว ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนะ Strength ราชินีถือเหรียญ เจมเพรส ในเดือนกรกฎาคม ความรักโอ้สี่ไม้เท้า เอาอย่างนี้นะคะบางคนมีเกณฑ์แต่งงานมีคนถ้าไม่แต่งงานถ้าสถานการณ์โควิดตอนนี้มันแต่งงานไม่ได้ก็อาจจะมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่อาศัยมาคบกัน สี่ไม้เท้ามันเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ด้วยกันนะ ปันมองว่าในบางคู่ ความเข้าอกเข้าใจมีความเข้าอกเข้าใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความอ่อนโยนกันเกิดขึ้นมีการทนุถนอมความรู้สึกกันเกิดขึ้นมีการที่ตัวของเขาเนี่ยพยายามทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า เหมือนประดุจฉันเป็นเจ้าหญิง ตัวคุณเองคุณก็ทำให้กับเขา เขาเองเขาก็ทำให้กับคุณ ตัวของเขาเนี่ยอยากที่จะดูแลอยากที่จะปกป้องในตัวคุณ คุณในเดือนกรกฎาคมถ้าจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดแบบชัดมากเลย คุณอ่อนโยนกับเขาเยอะๆเพราะมันตรงกับไพ่คำแนะนำด้วยการที่ให้เขาได้แสดงความเป็นศักยภาพของความเป็นผู้นำบ้างเพราะคุณเป็นเจมเพรสคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมากๆเลยแต่ทีเนี้ยอ่ะแล้วมันก็ไปกดอีกฝ่ายโดยที่เราไม่รู้ตัวฉะนั้นแล้วเราเปลี่ยนเป็นการที่เราขอคำแนะนำจากเขาบ้างหรืออ่อนโยนมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยกับเขาบ้างนะคะมันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยอยากที่จะดูแลอยากที่จะปกป้องยิ่งอยากที่จะทำดีๆสิ่งดีๆให้กับคุณเหมือนกัน แล้วทีเนี้ยตัวคุณเองก็ต้องพยายามควบคุมความรู้สึกไม่ให้มากเกินไปด้วยนะ เพราะจะทำให้อีกฝ่ายอึดอัดได้ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ต้องแบกรับความรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วถ้าเขาคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีความรักแล้วมันหนักแล้วมันอึดอัดเนี่ย มันทุกอย่างมันก็จะมีความกังวลในใจอยู่ไปด้วยเหมือนกัน คนของคุณเนี่ยในสิ่งที่เขาจะทำเนี้ยเขาจะทำให้เขาเป็นคนที่เชื่อว่าการกระทำมันจับต้องได้มากกว่าคำพูด เขาอาจที่จะไม่ได้เน้นคำพูดที่มันหวานที่มันสวยหรู แต่คนคนนี้พร้อมที่จะดูแลคุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ เขามองความสัมพันธ์ไปแบบระยะยาวแบบที่ไม่อยากที่จะสูญเสียกันไป มีการกลัวการสูญเสียกันไปกันเกิดขึ้น มีเกณฑ์การขอแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับในชาวธาตุน้ำถ้าถามว่าทำแล้วตอนนี้เหมือนเขายังเงียบๆหายไป จะ Hermit ไปบางครั้งอะค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดมากเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ในบางคนเนี่ยเป็นคนที่ใช้ชีวิตโสดมานานมากๆ ยังไม่เคยถูกผูกมัดอะไรมาก่อนเลย ในบางคน มันก็เลยทำให้การเดินหน้าความสัมพันธ์เนี่ยสิบไม้เท้า ในตัวของเขาเหมือนหนักๆอะ เพราะว่าถ้าความรักมันหนัก เขาก็ไม่พร้อมที่จะแบกอะไรหนักๆในตอนนั้นในตอนนี้ เพราะหนี้สินก็มี พ่อแม่ก็ต้องดู และถ้ายังต้องมารับผิดชอบความรักอีก เขาก็คิดว่าเขาไม่พร้อมนะคะ ฉะนั้นแล้วจงเป็นความสบายใจให้กับกันและกัน จงเป็นบ้านให้แก่กันและกัน มันจะทำให้ความรักของชาวธาตุน้ำดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูไพ่คำแนะนำ ไพ่ใบนี้บอกว่าขอให้คุณแสดงความอ่อนโยนกับเขาไว้เถิด เขาต้องการดูแลคนที่มีความอ่อนโยน แต่ก็มีความเข้มแข็งแบบคุณ เห็นผู้หญิงคนนี้ไหม เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากๆ แต่ก็มีความอ่อนโยนต่ออีกฝ่ายหนึ่ง เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากที่จะทำอะไรดีๆให้ ทีนี้ไพ่พระพิฆเนศอยากบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่คุณ อยู่ที่มุมมองของคุณ การมองโลกในแง่ดี เป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรจะทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีทั้งดี มีทั้งไม่ดี ทุกๆอย่างมันเป็นกลางเสมอ นะคะ ทัศนคติของคุณที่มีต่อเหตุการณ์ที่จะเป็นสิ่งกำหนดผลลัพธ์ ถ้าคุณเลือกที่จะมองเรื่องราวต่างๆด้วยความหดหู่ มันก็มักจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าคุณเลือกที่จะมองว่าสิ่งที่สร้างเป็นสิ่งที่สร้างกำลังใจให้กับคุณ มันก็จะเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน ความคิดเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จงตั้งสติและอย่าปล่อยให้อารมณ์ลบเข้าครอบงำคุณ เมื่อเกิดความคิดในแง่ลบ ให้เฝ้ามองดูความคิดเหล่านั้น และเปลี่ยนไปคิดในเรื่องที่ดี หรือหาอย่างอื่นทำแทน ปันถึงบอกว่า ปันพูดไปยังว่าคุณ The Empress คุณอย่าหลุดโฟกัสความเป็นตัวเองเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ